คิดยกกำลังสองวันนี้คุยเรื่องคุณสมบัติของคนที่จะอยู่ในโลกยุคศตวรรษที่ 21 ได้อย่างนำหน้าคนอื่นนะคะ คุณสมบัติที่ควรจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะสิ่งที่จะ ได้เรียนรู้กันสำหรับสังคมไทยคืออะไรนะคะ วันนี้คุยกับอาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลค่ะ ทุกๆวันพุธค่ะ อาจารย์ก็จั่วหัวไว้เลยนะคะ 21 คุณสมบัติมีอะไรบ้างคะ
เขาเรียกว่าคุณสมบัติผู้เรียนในคริสตศตวรรษที่ 21 ก็คือว่าเมื่อโลกเปลี่ยนมาถึงทุกวันนี้ มนุษย์เปลี่ยนไป เด็กลูกหลานเยาวชนคนรุ่นใหม่ซึ่งเป็นลูกหลานของเราเนี่ยเขาไม่เหมือนเราแล้ว โลกของเขาเนี่ยวางอยู่ข้างหน้าส่วนโลกของเราเนี่ยเรากำลังจะจากไปเราจะไม่ค่อยเข้าใจโลกปัจจุบันนี้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเด็กจึงอึดอัดกับหลักสูตรการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยในโรงเรียนกันแทบจะทั่วโลกไม่ว่าประเทศตะวันตกตะวันออกรวยจน ก็เลยมีการศึกษาวิจัยกันอยู่มาหลายปีที่ผ่านมานะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นกระบวนการ 21st Century Learners Movement ก็คือได้ข้อสรุปว่าการเรียนการสอนจะต้องปรับตัวให้เข้ากับโลกยุคใหม่เพราะโลกยุคใหม่เนี่ยเป็นโลกที่จะต้องแข่งขันท้าทายมีความเป็นตัวของตัวเองดิจิทัลการเรียนรู้มันหลากหลาย แล้วเด็กปัจจุบันเนี่ยสรุปง่ายๆคือเด็กปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วเขาเก่งกว่า พวกเราคนแก่มากนักไม่ว่าคนแก่เนี่ยจะเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นผู้ปกครองเป็นพ่อแม่หรือว่าเป็นนักคิดผู้ยิ่งใหญ่ อมตะชนแบบอายุ60กว่าผมเนี่ยเด็ก60กว่าอย่างผมเนี่ยเด็กปัจจุบันแม้กระทั่งลูกผมเนี่ยก็เก่งกว่าผม ลักษณะเป็นอย่างนี้ครับผมจะสรุป21ข้อนะไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับก็มีนักวิชาการคิดบอกให้มันสอดคล้องกับคำว่าศตวรรษที่21ก็จัดมาเป็น21ข้อข้อที่1ก็คือเด็กปัจจุบันต้องการมีส่วนร่วมกับทุกสิ่งอย่างที่ตัวเอง อยู่ในสังคมแวดล้อมในการศึกษาในการเรียนการสอนในชั้นไม่ใช่
ชอบแสดงความเห็นชอบตั้งคำถามอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ต้องการยกมือต้องการถามไม่ใช่ต้องการหลบคำถามอยู่ท้ายห้องอันที่2เด็กมีความรู้ความสามารถด้านสารสนเทศหรือดิจิทัลมากกว่าผู้ใหญ่
ค่ะ อันนี้แน่นอน
เด็กใช้คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ต
ค่ะ
iPad iPhone
เด็กโตมากับเทคโนโลยีค่ะ
นะ Galaxy Phone อะไรก็แล้วแต่ข้อ3เด็กต้องการความโปร่งใสจากผู้ใหญ่ พ่อแม่คิดอะไรจะให้หนูทำอะไร บอกมาตรงๆไม่ต้องมาทำเล่ห์เหลี่ยม ครูคิดอย่างไรกับหนูกับผมนะฮะไม่ต้องมาไม่โปร่งใส
ต้องมีเหตุมีผล
เด็กต้องการความโปร่งใสจากครูและพ่อแม่
ค่ะ
เด็กต้องการให้ผู้ใหญ่สารภาพผิด เมื่อตัวเองผิดไปแล้ว
หมายถึงบอกขอโทษ
ไม่ต้องมาแก้ตัว <laughs> ขอโทษ คือเด็กต้องการให้ผู้ใหญ่ยอมรับความเละเทะที่ตัวเองเป็นคนทำชีวิตเด็กจะได้ก้าวเดินต่อไปเพราะผู้ใหญ่ไม่ช้าโทษทีนะครับก็ตาย
ค่ะ
เด็กมันจะต้องก้าวไปสู่โลกที่โปร่งใสมากขึ้นเราจะเห็นว่าผู้ใหญ่ ผมหรือใครใครไม่ว่าจะชนเชื้อชาติไหนนะพอทำอะไรผิดก็จะมีข้อแก้ตัวถ้าเด็กมันก็รู้ทันเดี๋ยวนี้เด็กมันรู้ทัน
เด็กไม่ชอบผู้ใหญ่มีฟอร์มใช่ไหมคะ
ถ้าสมัยผมเนี่ยรู้ไม่ค่อยทันก็เราก็นึกว่าเขาผู้ใหญ่เขามีสิทธิในการที่จะทำความผิดแล้วก็เขาก็อ้างเหตุผลแล้วแม่เราเถียงเพราะฉะนั้นเด็กต้องการให้ผู้ใหญ่สารภาพผิด
ค่ะ
ชีวิตจะได้ก้าวหน้าต่อไปถ้าเด็กเนี่ยไม่สนใจในเรื่องการมีงานทำ ที่ดี แต่เด็กสนใจการสร้างชีวิตให้แตกต่างให้ตัวเองแตกต่างนะฮะให้ตัวเองไม่เหมือนคนอื่นแค่นั้นเองต้องเข้าใจนะไม่ใช่ว่าจะผลักดันให้ลูกไปเป็นแพทย์เป็นวิศวะเป็นคนโด่งดังในสังคมร่ำรวยไม่ใช่เด็กเขาต้องการไม่เหมือนใครนะนั่นข้อ 5นะครับ6เด็กต้องการเสรีภาพในการสร้างสรรค์อย่างไร้ขีดจำกัดไม่ชอบการเรียนแบบท่องจำเด็กครีเอทีฟนะครับ
ค่ะ
คิดอะไรแปลกๆไม่ชอบท่องจำแล้วล่ะ
คิดนอกกรอบ
นะเด็กต้องการเชื่อมโยงกับผู้อื่นในเวลาจริงตามเงื่อนไขของตนอันนี้หมายความว่า เด็กต้องการมีเพื่อนพูดคุยสารพัดอย่างเนี่ย connectivity หรือว่า networking เชื่อมโยงกับทุกคนสดๆไม่ต้องการของแห้งนะแล้วก็ทำงานกับผู้อื่นได้ดีชอบถือผิดเป็นครูทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกันเรียนรู้จากการทำงานจริงมีทัศนะในเรื่องที่ว่า I can do หนูทำได้อย่ามาว่าหนูทำไม่ได้ไปนั่งข้างหลังเดี๋ยวครูจัดให้ไม่เอา
ค่ะ
หนูทำได้แล้วเด็กก็อาจจะทำผิดเพราะฉะนั้นเด็กชอบที่จะทำอะไรผิดเป็นครูครับอันนี้ก็เป็น
ลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง
ผมอาจจะถ้าครบ 21 ก็คือเด็กรับโลกกว้างรับรู้โลกรอบตัวเป็นทั้งผู้ใช้และผู้สร้างผลิตอะไรให้เพื่อนใช้แล้วก็รับสิ่งที่เพื่อนผลิตมาให้เด็กปัจจุบันมีการศึกษาดีกว่าคนรุ่นก่อนเด็กคาดหวังว่าการศึกษาเนี่ยมันจะหลากหลายผสมผสานหลายวิชาบูรณาการไม่ใช่เรียนวิชาคณิตก็คณิตศาสตร์วิทย์ก็วิทยาศาสตร์เด็กอยากจะเรียนวิชาที่เรียกว่าสห วิทยาการนะครับข้อสุดท้ายก็คือว่า เด็กรู้ว่า I am the future นะฮะ ฉันผมหนูคืออนาคต แล้วก็ พูดง่ายเด็กที่จริงพูดย้อนกลับไปสมัยเมื่อ 50-60 ปีที่แล้วรัฐบาลก็มีคำขวัญวันเด็กว่าเด็กวันนี้คืออนาคตของชาติ
อันนั้นแน่นอน
อันนั้นผู้ใหญ่เป็นคนบอกไง
ค่ะ
กาลเวลาผ่านไปเด็กเด็กอย่างผมเนี่ยโตมาจนปัจจุบันนี้แก่แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าเราได้สร้างอนาคตของชาติขณะนี้ลูกเราเกิดมารู้เลยว่าเขานั่นแหละจะสร้างอนาคตให้กับประเทศไทย
ค่ะฟังอาจารย์เล่า21คุณสมบัติที่มีนี่เด็กไทยพอจะได้สักประมาณไหนคะอาจารย์
คือ
บอกอย่างนี้เดี๋ยวเด็กไทยก็ตั้งคำถามเอาผู้ใหญ่มาตั้งคำถามกับเด็กๆได้ยังไง
ผมคิดแบบเข้าข้างเด็กเลยนะผมก็คิดหลายวันแล้วล่ะ
ค่ะ
เราจะมาประเมินว่าเด็กเนี่ย มีกี่ข้อในข้อนี้ไม่ได้ นี่คือสิ่งที่เด็กเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้เราต้องเข้าใจ
ค่ะ
ปัญหามันมีอยู่เพียงว่าความคิดแบบนี้มันความคิดที่ฝรั่งเขาวิจัยค้นคว้าคือนักการศึกษาองค์กรทางการศึกษาหลากหลายมหาลัยและองค์กรทำมาหลายปีแล้วเขาประเมินว่าเนี่ยคือเด็กที่เขาเห็น
ค่ะ
ไม่ใช่เด็กเด็กฝรั่งอย่างเดียวนะเขามีการประเมินเด็กในโลกด้วย
เป็นลักษณะของเด็กจริงๆไม่ใช่สิ่งที่เด็กควรจะเป็น
เพราะ ใช่ฮะ เพราะฉะนั้นเราไม่มีสิทธิ์ที่จะมาบอกว่าขณะนี้เด็กไทยเนี่ยได้กี่ข้อ ไม่ใช่เราต้องเข้าใจว่าเด็กไทยเป็นอย่างนี้เหมือนเด็กฝรั่ง โดยสมมติฐานที่ว่าเด็กไทยกับเด็กฝรั่งเนี่ยมีเครือข่ายถึงกันและกัน
ค่ะ
เด็กไทยกับเด็กฟิลิปปินส์อินโดมาเลเซียฟิลิปปินส์ลาวเวียดนามสิงคโปร์หรือเด็ก Asean มีเครือข่ายถึงกันและกันไม่จำเป็นต้องรู้จักเป็นเพื่อนกันด้วยซ้ำไปอันนี้เขาเรียกว่า networking หรือว่าเครือข่ายทางอินเทอร์เน็ตไง
ผ่านโลกเทคโนโลยีนะคะ
แค่ คีย์บอร์ดข้อมูลเข้าไปแล้วก็คุยกับใครก็ไม่รู้เนี่ยก็ได้ความรู้จากชาติอื่นแล้วว่าเด็กวัยเดียวกันเขาทำอะไรกันนะถ้ารู้จักชื่อกันนะอย่างเด็กที่มีเพื่อนใน Asean อยู่นับร้อยคนมีเยอะแยะนะครับลูกชายผมก็มีเพราะว่าไปโครงการเยาวชนต่างๆเนี่ยเขาคีย์เขาคุยเขาโทรศัพท์เขา
ค่ะ
SMS เขา Line เขา WhatsApp เขาขึ้นเครื่องบินไปนอนบ้านเพื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยคือลักษณะของเขา
ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้จริงๆ21ประการที่เด็กในโลกปัจจุบันเป็นอย่างนี้จริงๆอนาคตน่าจะสดใสเลยค่ะอาจารย์
นะ ฮะ สดใสครับเพียงแต่ว่าผู้ใหญ่ต้องปรับหลักสูตรการเรียนการสอนเพื่อ บำรุงให้ชีวิตของเด็กในโรงเรียนและในครอบครัวเนี่ยมันเติบโตจนกระทั่งได้ปริญญาตรีออกมาแล้วก็เบ่งบานไปอเมริกาไปยุโรปไป
ค่ะ
Asean ไปที่ไหนก็จะมีเพื่อนในระดับเท่ากันส่วนเราเนี่ยเมื่อเข้าใจแล้วก็ปล่อยให้เด็กเขาสร้างอนาคต
ค่ะ ค่ะเป็นอาหารสมองนะคะ <laughs> ที่อาจารย์สมเกียรตินำมาฝากกันในวันนี้นะคะคุณสมบัติของเด็กในโลกปัจจุบันที่ผู้ใหญ่ต้องรับฟังค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
สวัสดีครับ